สวัสดีส่งท้ายปี 2565 ค่ะเพื่อนๆ Thai Herb at Home ขอส่งท้ายคลิปนี้จากความประทับใจในการเข้าชมงานไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2021 นะคะ ก่อนการเข้าชมฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ไปชมงานไม้ดอกอาเซียนเชียงรายกันได้เลยค่ะ Let's go คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเห็นความแตกต่างกันระหว่างช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนด้านในด้านหน้านะคะ ในช่วงกลางวันก็จะออกเป็นแบบนี้นะคะ สวยงาม ดูสบายตานะคะ สบายใจไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมในช่วงกลางคืนกันนะคะว่าจะมีความแปลกตาแปลกใหม่แบบไหนบ้างนะคะ และนี่ก็คือในช่วงของกลางคืนค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่ามีแสงสีสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความแตกต่างจากในช่วงกลางวันอย่างเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นลานกลางน้ำนะคะ ที่ปีก่อนๆก็จะมีน้ำพุนะคะ แต่ปีนี้จะไม่มีค่ะ แต่ในปีนี้ค่ะจัดให้มีเฉพาะแสงสีที่อลังการมากนะคะ แต่ว่าในส่วนของน้ำพุก็จะไม่มีนะคะ และเขาก็ทำการจัดดอกไม้สดๆนะคะ ในช่วงของกลางคืนก็จะเป็นสีสันสวยงามแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยนะคะ แปลกตาแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงทางเดินเข้าไปในสวนค่ะ ช่วงกลางวันก็ดูเย็นตาเย็นใจสบายอุรานะคะ แต่พอเข้าสู่กลางคืนค่ะ แสงสีก็ปรับเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ งดงามแปลกตามากๆเลยค่ะ เข้าไปชมในช่วงกลางคืนกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตามเข้ามากันเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามีทั้งแสงสีแดงนะคะ แสงสีม่วงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะคะ ก็จะมีแสงแดดรำไรอยู่ให้เราเห็นเป็นแสงสีเหลืองๆด้วยนะคะ ด้านในงานก็จะมีความม่วงๆแดงๆแบบนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นประติมากรรมสีขาวที่สวยงามในช่วงกลางวันนะคะ นี่ก็จะมีความสบายตาสบายใจอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่เมื่อพอตกกลางคืนแล้วนะคะ ก็จะเห็นแสงที่ส่องกระทบดูคล้ายกับน้ำตกนะคะ ก็จะมีความงดงามแปลกตามากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ในจุดนี้ปกติช่วงกลางวันก็จะไม่มีอะไรแปลกตาสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอได้เข้ามาเดินช่วงกลางคืน ก็จะมีแสงสาดส่องตกกระทบตามทางเดิน แล้วก็บริเวณรอบๆสวยงามแปลกตา ดูทันสมัยเข้ากับยุคดิจิตอลมากเลยค่ะ ถัดมาค่ะเพื่อนๆสังเกตรูปปั้นนี้ให้ดีนะคะ ช่วงกลางวันค่ะจะมีความสวยงามแบบธรรมดาธรรมดาเรียบๆนะคะ แต่นะคะเราจะมาดูในช่วงกลางคืนกันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ เห็นไหมคะว่าช่วงกลางคืนนะคะ ก็จะเห็นแสงนะคะที่สาดส่องลายสีสันนะคะ อยู่บนใบหน้าอันสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ดูเด่นเป็นสง่ามากๆด้วยค่ะ และมาถึงจุดนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงกลางวันภายในงานก็จะดูสบายตานะคะ แล้วก็มีความสดชื่นนะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันก็อากาศไม่ร้อนนะคะ เดินได้อย่างสบายๆนะคะ แต่พอตกกลางคืนนะคะ ก็จะเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างชัดเจนมากนะคะ สีสันอันสวยงามอลังการก็มาแล้วนะคะ สีม่วงๆแดงๆเขียวๆค่ะ ถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ ก็อยากจะอวยพรให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมช่อง Thai Herb at Home ค่ะ ให้มีความสุขสดชื่นสมหวังในสิ่งที่ดีงาม เดินทางท่องเที่ยวก็ขอให้สนุกปลอดภัย ไปไหนก็ขอให้ราบรื่นนะคะ ได้สิ่งดีๆกลับบ้านกันทุกคนค่ะ กราบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะคะ ท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะคะ และขอตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ Happy New Year 2022 ค่ะทุกคน See you next year ค่ะ บ๊ายบาย